สวัสดีจ้า Good morning นะคะ มื้อนี้เห็นเดียวอีแล้วกับช่องเทยภูไท by เทยบอมจ้า ตื่นแต่เช้าอากาศดีมาลุกมาเอ็ดเพลอเมื่อคืนนี้ลืมมาเข้ามื้อนี้เรามามาเข้าแต่ว่าไม่ได้มาธรรมดาเด้อจ้า มาเสิร์ฟน้ำอัญชันแล้วก็อ่าเบอร์เตยนะจ้า ให้มันเป็นสีโมงนึ่งออกมาแล้วสีมันละงามนะ มาเบิ่งกันว่าเอ็ดออกมาแล้วมันละเป็นแนวเลอทรงแซ่บคือเขาว่าอยู่บ่ไปเบิ่งเด้อค่ะ เอาละค่ะ ตักข้าวเหนียวมาถ้วยหนึ่งนะจ๊ะข้าวเหนียวบ้านเฮานี่ล่ะข้าวเหนียวเอ็ดเองเด้ออันนี้ไม่ได้ซื้อเอามาแต่บ้านกุดว่าเด้อ มื้อนั้นก็เอามาล้างน้ำเนาะเอามาล้างน้ำจักสองสามน้ำนะคะแล้วก็เอาน้ำอัญชันเทเซอร์เอาอัญชันเทเซอร์ซึ่งอ่า อัญชันนี่แหละต้มเสิร์ฟกับใบเตยเรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็บีบมะนาวฮาดเซอร์หลังจากที่บีบมะนาวเซอร์แล้วมันละกลายเป็นสีม่วงนะคะปกติน้ำอัญชันต้มออกมาแล้วมันละเป็นสีเขียวมันละเป็นสีแหวแหวแหวออกน้ำเงินน้ำเงินเนาะพอ เอามะนาวบีบเซอร์แล้วมันละกลายเป็นสีม่วงเนาะค่ะก็อ่าไว้จักประมาณสามสิบนาทีนะคะแล้วก็บัดนั้นก็จั่งมานึ่งนะจ๊ะเนาะมึงแหน่ มาเบิ่งนะข้าวมันก็ละเป็นสีม่วงเนาะบัดนี้ก็ละมาซาวเซอร์แล้วก็เอาไปนึ่งเนาะ เอาละจ้าขึ้นเตาแล้วเนาะนึ่งประมาณสิบห้านาทีนะจ๊ะแล้วก็มาท่าเบิ่งว่ามันละเป็นแนวใดต่อไป เคล็ดลับการนึ่งข้าวให้มันนุ่มแม้ว่ามันจะเป็นข้าวเย็นนั้นก็คือการที่เราตักเอาน้ำข้าวม่ามาไว้นะคะแล้วก็นึ่งไปประมาณสิบห้านาทีให้อายออกแล้วก็เอาน้ำข้าวม่านี่ราดแล้วก็ขล่นข้าวนะคะแล้วก็นึ่งต่อไปอีกสิบนาทีนะคะถึงแม้ว่ามันจะเป็นข้าวเย็นมันสามารถนุ่มได้ทั้งๆที่เป็นข้าวเย็นอยู่ได้เบิดมื้อ จ้ะ อายออกแล้วก็เอาน้ำข้าวม่าเนาะมาพรมๆๆๆๆๆ เธอมีพรมนะคะเทเลยค่ะ เพื่อมันโถนะจ๊ะ แล้วก็ปิดไว้อีกสิบนาที จ้า นี่ค่ะ ข้าวเหนียวนึ่งใหม่ๆ นึ่งเสิร์ฟอัญชันกับใบเตยนะคะไปกินกันเลยค่ะ
เป็นจั่งใดแหน่จ้าพี่น้องได้เบิ่งคลิปแล้วมักอยู่บ่คันมักก็ฝากกดไลก์ข้างหลังให้แหน่เด้อจ้า แล้วก็พี่น้องอย่าเบิ่งบอมเอ็ดเผลอเขียนคอมเมนต์ทิมไว้ได้เลยเด้อจ้า โอกาสหน้าคันได้โอกาสเหมาะๆบอมละหาคอนเทนต์มาเอ็ดวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งอีกนะคะแล้วก็อย่าลืมนะจ้าฝากกดติดตามให้แหน่เด้อจ้า กับช่อง YouTube น้องใหม่กระเทยผีบ้าพาเอ็ดลำลอยนะคะ YouTube ช่องเทยบอมเด้อจ้าตีลังกากาบ